นะคะว่าจะ มาทำงานทางด้านนี้นะคะ ก็บังเอิญคุณจำนงรังสิกุลเนี่ยเป็นก็เป็นญาติทางด้านเป็นน้าเขยอะค่ะ ก็ชวน ชวนให้ พูดวิทยุก่อน พอทำไปได้สักพักหนึ่งก็ ทางนี้ก็กะว่าจะเปิดนะคะจะเปิดทีวีก็เลยตัดสินใจว่าทำงานสองด้านเนี่ย มันร่างกายมันสู้ไม่ไหว ก็เลยต้องออกทางโน้นแล้วก็มาสมัคร ทีวีก็มีเวลาเข้าเดือนมีนานะคะแล้วก็เปิดเดือนมิถุนา ระหว่างนั้นก็มีเวลาที่จะฝึกซ้อมสำหรับวันเปิด ความจริงไม่ใช่ผู้ประกาศหญิงคนแรกแล้วนะคะ คือรุ่นแรกนะคะต้องใช้คำว่ารุ่นแรกเพราะว่าวันนั้นเนี่ยไปแสดงซะสองรายการแล้วคุณเย็นจิตสมพันธ์ก็เลยเป็นผู้ประกาศที่ประกาศเป็นคนแรก <laughs> ค่ะ หลังจากนั้น
คือนอกจากเป็นผู้ประกาศแล้วทำอะไรอีกไหมคะ
ทำค่ะ เอ่อมีหน้าที่ที่ทำงานระยะนั้นทำวิทยุด้วยนะคะแล้วก็ทำทีวีด้วยคือเป็นผู้ประกาศวิทยุด้วยทีวีด้วยแล้วก็โฆษณาด้วย <laughs> แล้วพอเลยมาสักหน่อยก็ หัวหน้าจำนงก็ให้หัดเล่นละคร
พวกเราทุกคนในทีมงานนั้นก็รู้สึกกระตือรือร้นกันมากทีเดียวค่ะ แล้วก็โดยเฉพาะวันแรกที่เราเปิดสถานีพวกเราก็ร่วมมือร่วมใจเป็นการอันดีนะคะ ทุกฝ่าย งานก็ออกมาได้สวยงามทั้งๆที่เราคิดว่าไม่น่าจะดีถึงขนาดนั้น แล้วก็ในการเตรียมตัวของพวกเราเนี่ยนะคะ อันที่จริงเราก็ตั้งสถานีวิทยุไว้คอยท่าที่จะเอ่อเปิดสถานีโทรทัศน์ถึงหนึ่งปี ในการที่ตั้งสถานีวิทยุก็หนึ่งเพื่อหารายได้มาจุนเจือสถานีโทรทัศน์ของเรา แล้วก็สองเพื่อจะฝึกพวกเราทั้งหมด ซึ่งทำหน้าที่ออกทางหน้ากล้องที่เป็นทั้งผู้ประกาศ พิธีกร นักร้องนักแสดงเนี่ยให้เคยชินกับการใช้เสียง ซึ่งการใช้เสียงนั้นพวกเราก็อาจจะได้เปรียบสักหน่อยหนึ่งที่ได้ มีอาจารย์ที่ดีถึงสามท่านนะคะ ฝึก ในการพูดท่วงทำนอง แล้วก็ให้รู้จักหนังสือไทยให้ดีโดยการออกเสียงให้ถูกต้อง อาจารย์ทั้งสามท่านนี้ก็คือท่านขุนวิจิตรมาตราหรือว่า ท่านกาญจนาคพันธ์ ซึ่งท่านผู้นี้ก็เป็นผู้ที่แต่งละครแล้วก็แต่งเพลงไว้มากมาย หลายเรื่องเหลือเกินนะคะ ซึ่งถ้าหากว่าท่านที่ติดตามชมรายการของช่องสี่มาแล้วเนี่ยคงจะจำได้ เช่น เช่นเรื่องสอนอนงเป็นต้นนะคะ แล้วก็นอกจากนี้ก็มีคุณแม่นชลานุเคราะห์ และคุณครูพอองคชสังสี ซึ่งได้ถ่ายทอดวิชาความรู้เกี่ยวกับภาษาไทยให้พวกเราทั้งหมดค่ะ
ในปีแรกๆนั้นที่ผมจำได้มีเครื่องรับโทรทัศน์เพียงประมาณห้าร้อยเครื่อง ไม่เกินกว่านั้นนะครับ แล้วก็ปีรุ่งขึ้นก็คงเพิ่มขึ้นเป็นประมาณไม่เกิน สองพัน เครื่อง จนกระทั่ง <coughs> เวลาผ่านพ้นไปประมาณ สิบ ปีให้หลังนี่ก็ก็ขึ้นมาเป็นจำนวนแสนเครื่อง แต่ก็ยังไม่พอเพียงกับ จำนวนประชากรที่อยู่ในเขต กรุงเทพมหานคร นะครับหรือในในปัจจุบันนี้ จนกระทั่ง ทาง คณะรัฐมนตรี อนุมัติให้บริษัทไทยโทรทัศน์จำกัดสมัยโน้นนะครับ เป็นตัวแทนจำหน่ายเครื่องรับโทรทัศน์เองได้ตอนนี้ก็เพื่อที่จะ หารายได้เข้ามาจุนเจือกับค่าใช้จ่ายซึ่งยังคงค่อนข้างสูงอยู่ จนกระทั่งเปิดให้มีการค้าเครื่องรับโดยเสรีผลกระทบก็เกิดขึ้นกับบริษัทไทยโทรทัศน์จำกัดอย่าง
สถานีโทรทัศน์ในประเทศไทยได้พัฒนาขึ้นอย่างรวดเร็ว คือตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ซึ่งมีเพียงสถานีเดียว คือสถานีโทรทัศน์ช่องสี่บางขุนพรหม หลังจากนั้นก็มีสถานีโทรทัศน์ช่องต่างๆตั้งขึ้นเป็นระยะระยะ ในวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหนึ่ง เป็นวันเปิดสถานีโทรทัศน์กองทัพบกในสังกัดกรมการทหารสื่อสาร จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ได้กล่าวคำปราศัยไว้ตอนหนึ่งว่า
กองทัพบกได้จัดตั้งสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกขึ้น เพื่อประโยชน์ในการฝึกการศึกษาของทหาร และเพื่อช่วยส่งเสริมด้านความรู้ความบันเทิงให้แก่ประชาชนและทหารเป็นสำคัญ
เมื่อตั้งใหม่ๆนั่นก็ใช้ระบบ เอฟ ซี ซี หรือ ห้าร้อยยี่สิบห้า เส้น สมัยนั้นก็เป็นช่องเจ็ด แล้วก็ส่งในระบบขาวดำ เมื่อแรกก่อตั้งนั้นก็มีความมุ่งหมายที่จะใช้เป็นที่ฝึกศึกษาแก่ทหารสื่อสาร ซึ่งเป็นหน้าที่โดยตรงของทหารสื่อสารในเรื่องเกี่ยวกับโทรคมนาคม แล้วก็ขณะนั้นวิทยาการด้านนี้กำลังเจริญรุดหน้าขึ้นไป เพราะฉะนั้นก็เป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับทหารสื่อสารจะต้องมีความรู้ แต่เมื่อออกอากาศไปแล้ว เราก็ได้พบว่าการดำเนินการวิทยุโทรทัศน์นั้นเป็นเรื่องที่ยุ่งยากแล้วก็หมดเปลืองงบประมาณมาก งบประมาณแผ่นดินก็ไม่สามารถที่จะมาช่วยได้ เพราะฉะนั้นก็จำเป็นจะต้องมีการจัดรายการเพื่อหาโฆษณาสินค้ามาช่วยค่าใช้จ่าย ค่าใช้จ่ายอย่างที่ว่านั้นก็คือประการแรกก็คือ ค่าใช้จ่ายในการจัดรายการ ประการที่สองก็ในการบำรุงรักษาเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ทั้งหลาย ซึ่งสิ้นเปลืองมาก อีกประการหนึ่งก็จำเป็นจะต้องมีการพัฒนาขึ้นไปตลอดเวลา เป็นจำนวนเงินมหาศาล เพราะฉะนั้นก็จำเป็นจะต้องมีการโฆษณาสินค้ามาชดเชย แต่อย่างไรก็ตามก็ไม่ได้มุ่งหวังกำไรอะไรมากมายนัก เพียงแต่เลี้ยงตัวเองให้ได้เท่านั้น
พลเอกสุรจิตจารุเสรณี อดีตอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์สมัยจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรีให้เหตุผลว่า